เคมีนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมาจากข้อสอบสามัญข้อสอบเอ็นเก่าๆมาเฉลยให้ฟังนะครับ อ่ะ เรามาเริ่มกันที่ข้อแรกเป็นปริมาณสารสัมพันธ์เนาะก็จะเรื่องนี้ก็จะออกข้อสอบค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะเป็นบทที่สำคัญ เพราะว่าถ้าเราไม่เข้าใจบทนี้มันก็จะไม่สามารถต่อยอดไปบทต่างๆได้เนาะโอเค เริ่มกันเลยนะครับ โจทย์บอกว่าเรามีสารตัวอย่างชนิดหนึ่งโอเคไหมสารตัวอย่างของเรา นะครับ มีแบเรียมคลอไรด์จุดสองน้ำและโพแทสเซียมคลอไรด์เป็นองค์ประกอบโอเค สารตัวอย่างนะมีแบเรียมคลอไรด์ ที่มีน้ำผลึกเกาะอยู่นะครับ และโพแทสเซียมคลอไรด์เป็นองค์ประกอบ มีสองชนิดนะ ทั้งหมดเนี่ยมีมวลห้ากรัม โอเคไหมทั้งหมดมีมวลห้ากรัม แล้วเอาไปเผานะครับเผาที่หนึ่งร้อยหกสิบองศาเซลเซียสค่อนข้างร้อนเนาะเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมง สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าจะเกิดการสูญเสียน้ำอย่างสมบูรณ์นะครับเกิดการสูญเสียน้ำอย่างสมบูรณ์ คำถามคือน้ำจากไหนนะครับน้องก็ต้องมาดูว่าเอ๊ะเราสูญเสียน้ำโมเลกุลของ เอช ทู โอ เนี่ยระเหยไปนะครับจาก เอช ทู โอ ที่เป็น liquid ถูกไหมครับกลายเป็นแก๊สโอเคไหม หายไปเลยระเหยไปน้ำมาจากไหนคือน้ำจากอะไรนะน้ำที่เกาะอยู่กับแบเรียมคลอไรด์ถูกไหมเพราะโพแทสเซียมคลอไรด์เนี่ยไม่มีน้ำใช่ไหมฮะไม่มีน้ำเกาะอยู่โอเคนะปรากฏว่ามวลคงเหลือ สี่จุดหกสี่ กรัมหลังจากเผาไปแล้วเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงร้อนมากเลยนะครับน้ำเหลือเอ้ยไม่ใช่น้ำเหลือ มวลเหลือ สี่จุดหกสี่ กรัมใช่ไหมเริ่มต้นเรามีห้ากรัมเผา เผาเอาน้ำออก พี่รู้ได้ไงว่าน้ำออกโจทย์บอกใช่ไหมที่พี่เขียนตัวแดงจะเกิดการสูญเสียน้ำอย่างสมบูรณ์ตรงนี้ เหลือ สี่จุดหกสี่ กรัม แสดงว่ามวลที่พร่องไปเนี่ยเป็นมวลของอะไรนะ จากเดิมที่เรามีห้ากรัม มวลเราเหลือ สี่จุดหกสี่ มวลที่พร่องไปคือมวลของ เอช ทู โอ ถูกไหมทุกคนตอบพร้อมใจตอบมากเลยว่า ศูนย์จุดสามหก กรัมที่หายไป เป็นมวลของ เอช ทู โอ เอช ทู โอ จากไหน เอช ทู โอ ที่เกาะอยู่กับแบเรียมคลอไรด์โอเคไหม คำถามคือสารตัวอย่างนี้มีโพแทสเซียมคลอไรด์ สิ่งที่โจทย์กำลังจะโฟกัสคือโพแทสเซียมคลอไรด์ โจทย์ถามว่าโพแทสเซียมคลอไรด์นี้ ในสารตัวอย่างเนี่ยมีอยู่ร้อยละเท่าไหร่โดยมวล คำถามของโจทย์ก็คือถามหาอะไรครับถามหาเปอร์เซ็นต์โดยมวลของโพแทสเซียมคลอไรด์โอเคนะ step แรกสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือว่าเราจะต้องเอา เอช ทู โอ ศูนย์จุดสามหก กรัมที่ พร่องไปเนี่ยที่หายไปจากระบบมาคิดโอเคไหมมาคิดเพื่อย้อนกลับ ไปหาไอ้มวลของแบเรียมคลอไรด์จุดสองน้ำโอเคนะเขียนสมการการแตกตัวอย่างง่าย สุดๆเลยนะฮะแบเรียม คลอไรด์จุดสอง เอช ทู โอ เผาใช่ไหมเราเผาเป็นเวลา หนึ่งชั่วโมงที่หนึ่งร้อยหกสิบองศาเซลเซียส น้ำหลุดออกมา ตรงนี้ยังคงเกาะกันอยู่เป็นสารประกอบไอออนิกโอเคนะ เรารู้ว่าน้ำที่หลุดออกไปเนี่ยหนักเท่าไหร่นะ ศูนย์จุดสามหก กรัมใช่ไหม นี่คือสิ่งที่โจทย์บอกโอเคนะเราต้องการจะหาว่า ตัวที่พี่ไฮไลท์สีชมพูตรงเนี้ย ตัวบนตรงเนี้ย หนักเท่าไหร่ใช่ไหม อ่ะ ทีนี้เราดูจากสมการนะฮะน้ำมีสอง โมลถูกไหมน้ำหนึ่งโมลหนักเท่าไหร่นะสิบแปดถูกไหมถ้าใครไม่ทันนะไฮโดรเจนหนักหนึ่ง สองตัวหนักสองถูกไหมออกซิเจนหนักตัวละสิบหกแสดงว่าน้ำหนึ่งโมลหนักสิบแปดกรัมสองโมลหนักสามสิบหกกรัม โอเคนะ ทีนี้แบเรียมคลอไรด์จุดสองน้ำ แบเรียมหนักเท่าไหร่นะหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดถูกไหม คลอรีนสองอ่าคลอรีนโมเลกุลเจ็ดสิบเอ็ด น้ำเมื่อตะกี้นี้น้ำ สามสิบหกคิดเลขเร็วได้เท่าไหร่ สองร้อยสี่สิบสี่กรัมถูกไหม อ่าใครคิดไม่ทันเดี๋ยวลองไปกดเครื่องคิดเลขดูนะ สองร้อยสี่สิบสี่กรัมปุ๊บย้ายข้างเลยครับ โอเคไหมปุ๊บเท่าไหร่นะ ศูนย์จุดสามหก ส่วนสามสิบหก คูณสองร้อยสี่สิบสี่ถูกไหม x เท่ากับเท่าไหร่ สองจุดสี่สี่ กรัม โอเคนะ สองจุดสี่สี่ กรัมคำถามของพี่ก็คือว่า สองจุดสี่สี่ กรัมนี่คือมวลของใครนะ เอาไฮไลท์สีนี้ดีกว่า สองจุดสี่สี่ กรัมคือมวลของแบเรียมคลอไรด์จุดสอง เอช ทู โอ ถูกไหม ดังนั้นพี่จะมีแบเรียมคลอไรด์สรุปนะฮะ สรุปก็คือว่า mixture ของเรา ของผสมของเราเนี่ย ประกอบไปด้วยแบเรียมคลอไรด์ สองน้ำถูกไหม และโพแทสเซียมคลอไรด์ ซึ่งเราหามวลออกมาได้แล้วว่าแบเรียมคลอไรด์ที่มีน้ำผลึกเกาะอยู่เนี่ยหนัก สองจุดสี่สี่ กรัมถูกไหม และโจทย์กำหนดว่าอะไรนะ mixture ของผสมหนัก ห้าจุดศูนย์ศูนย์ กรัม คำถามของโจทย์ก็คือว่าเปอร์เซ็นต์โดยมวลของตัวนี้โพแทสเซียมคลอไรด์จะหนักเท่าไหร่ ง่ายไหม เราแค่ต้องการหาว่าใน ห้า กรัมเนี่ย มีโพแทสเซียมคลอไรด์อยู่กี่กรัม นอกนั้นเราแปลงได้ถูกไหม เราก็เอา ห้า ถูกไหมลบ สองจุดสี่สี่ กรัม ห้าลบ สองจุดสี่สี่ ได้เท่าไหร่นะ สองจุด ห้าหก กรัม โอเคนะ สองจุดห้าหก กรัม ใช่คำตอบไหม สองจุดห้าหก ไม่ใช่ โอเคนะ เพราะโจทย์ถามหาเปอร์เซ็นต์โดยมวล สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือ เปอร์เซ็นต์โดยมวลของโพแทสเซียมคลอไรด์จะเท่ากับ สองจุดห้าหก ในทั้งหมด ห้า กรัม คูณด้วย หนึ่งร้อย ถูกไหมฮะ คำตอบคือ ใครคิดเลขเร็ว สองจุดห้าหก พี่ก็กดเครื่องคิดเลขนะครับ คูณ หนึ่งร้อย ปุ๊บ ห้าสิบเอ็ดจุดสอง กรัม โอเคนะ คือคำตอบที่ถูกต้องนะครับ ห้าสิบเอ็ดจุดสอง กรัม อย่าลืมนะ บางคนคิดได้ สองจุดห้าหก แล้วรีบตอบเลย ไม่ใช่ ถ้าโจทย์ถามว่าใน ห้า กรัม มีโพแทสเซียมคลอไรด์อยู่กี่กรัม น้องตอบ สองจุดห้าหก ถูกไหม ถูก แต่สิ่งที่โจทย์ถามข้อนี้คือร้อยละโดยมวลของโพแทสเซียมคลอไรด์ โอเคนะ เรียบร้อย หนึ่งข้อนะครับ สำหรับเคมีคำนวณเนาะ ใครที่กดเครื่องคิดเลขหรือคำนวณไม่ทันก็ลอง pause ดูก่อนนะครับ แล้วก็ลองค่อยๆคิด จริงๆแล้วโจทย์จะต้องกำหนด molecular weight ของ อะตอมของธาตุที่ใช้ในการคำนวณในข้อนั้นมานะครับ ซึ่งข้อนี้หินที่สำคัญเลยคือการสูญเสียน้ำอย่างสมบูรณ์ เพราะน้ำที่เกาะอยู่ มันเกาะอยู่แค่ผลึกของสารประกอบเดียวเท่านั้นก็คือแบเรียมคลอไรด์ การที่โจทย์บอกว่าเกิดการสูญเสียน้ำอย่างสมบูรณ์ แล้วบอกมวลคงเหลือมาเนี่ย จะทำให้เราสามารถนำไปคำนวณหาไอ้แบเรียมคลอไรด์ที่มีน้ำผลึกเกาะอยู่ได้ แล้วถ้าเราหาแบเรียมคลอไรด์ที่มีน้ำผลึกเกาะอยู่ได้ใช่ไหมฮะ เรารู้มวลทั้งหมด ห้า กรัม เราจะสามารถหามวลของโพแทสเซียมคลอไรด์ได้ พอเรารู้มวลของโพแทสเซียมคลอไรด์ทำเป็นเปอร์เซ็นต์โดยมวลก็ไม่ใช่ปัญหา โอเคนะ เรียบร้อย